ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะเจอกันนะคะ ในไลฟ์สดนี้นะคะ กับภูผาชาแนลนะคะมื้อนี้นะคะ มาสรุปแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องค่ะอ่ะมื้อนี้นะคะ อ่ามา เจอกันนะคะมื้อนี้บ่ได้เตรียมข้อมูลบ่ได้เขียนไว้นะคะมื้อนี้มาเขียนให้เบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะมื้อนี้เนาะอ่ะสวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องภูผาชาแนลด้วยนะคะ ผู้ใดอยากอ่าเข้าบ้านนะคะเนาะปักหมุดให้ใต้คอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อลิงก์ปักหมุดให้ใต้คอมเมนต์นะคะ เข้าไปได้นะคะเนาะอ่ะมื้อนี้เอาสำนักแรกนะคะ แนวทางหาหวยลาวของพ่อกล้วยเลยนะคะมื้อนี้นะคะ คุณพ่อสร้างมาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเด้อนะคะที่ฉบับสิบอกว่าเป็นตัวใดนะคะ ตัวที่อัดหนักนะคะสำหรับลาวพ่อกล้วยนะคะมื้อนี้อ่ามื้อนี้วันที่จันทร์ที่สิบสองเนาะหวยลาวพัฒนานะคะอ่าเลขวิ่งนะคะ วิ่งไปที่สี่กับหกค่ะอ่าจับคู่มีศูนย์สี่ศูนย์หกอ่าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นของพ่อกล้วยด้วยค่ะเด้อนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาด้วยค่ะเด้อเมนพูดคุยทักทายได้ค่ะ เพราะว่าเป็นไลฟ์สดนะคะเนาะอ่านสามารถอ่านคอมเมนต์คุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะ ตอนนี้อ่ารับชมกันอยู่จังหวัดไหนบ้างนะคะเนาะเฮ็ดหยังกันอยู่นะคะอ่าตัวเน้นนะคะพ่อกล้วยเพิ่นสั่งมานะคะอ่าเน้นหนักๆนะคะ จัดหนักจัดเต็มคือศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะอ่าลาวพัฒนาได้ค่ะเด้ออ่าลาวด้วยค่ะเด้อ อ่ะไปกันต่อเลยเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะเดี๋ยวไปกันต่อนะคะอัพสำนักต่อไปของเซียนออนจันทร์นะคะถ้าผู้ใดเขามารับชมไม่ยังบ่ทันนะคะก็ให้อ่าแจ้งได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มาแบบด่วนๆค่ะบ่ได้เตรียมข้อมูลมาเลยนะคะเนาะมื้อนี้มาเขียนให้เบิ่งพร้อมเลยนะคะสดๆกันเลยนะคะมื้อนี้อ่าเซียนอ่อนจันทร์ตัวเนาะเซียนอ่อนจันทร์นะคะอ่ามื้อนี้วันที่สิบสองเนาะถือมือว่าสิบสองเขียนไปบางนึงก็ลืมแล้วค่ะอ่าเลขวิ่งวิ่งไปที่สามกับสองค่ะของเซียนอ่อนจันทร์นะคะจับคู่นะคะมีห้าสามสองสามสองห้าแปดห้าแล้วก็สามแปดนะคะชุดสามตัวให้หางเดียวคือสองห้าแปดค่ะของเซียนอ่อนจันทร์นะคะเน้นไปที่สองห้าแปดนะคะชุดสองโตนะคะนี่คือตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อวงกลมไว้นี่นะคะเนาะเป็นตัวเน้นเด้อค่ะเด้ออ่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะพูดคุยทักทายนะคะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะอ่าผู้ใดหาหม่องซื้อบ่ได้นะคะหวยลาวนะคะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะคะปักลิงก์นะคะกดเข้าไปลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะอ่าไปกันต่อเลยนะคะจวดแน่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่โคราชนะคะสำนักต่อไปนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ่าลาวพัฒนาด้วยค่ะเด้อมือนี้นะคะรวยไปด้วยกันกับบ้านเศรษฐีนะคะทางเขาบ้านอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะอ่ากดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะเนาะอ่าปู่โคราชค่ะบ้านสำนักได้แจ้งนะคะมีของอ่าเขียนไปแล้วเนาะมีของพ่อกล้วยแล้วก็ของเซียนออนจันนะคะที่เขียนไปแล้วเนาะหากผู้ใดประท่านสองสำนักนี้แจ้งเด้อค่ะเด้อหรือว่าจะอ่าเบิ่งตอนหลังจบไลฟ์ก็ได้นะคะเพราะว่ามื้อนี้มาแบบฟ้าวๆนะคะอ่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะอ่าตัวเน้นนะคะเด้อตัวเน้นนะคะเน้นไปที่สามสี่สามหนึ่งนะคะแล้วก็สองสี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะแนวทางของปู่โคราชค่ะ แนวทางของปู่โคราชนะคะ ลาวพัฒนาด้วยค่ะเด้อ อ่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเนาะ อ่ะไปกันต่อนะคะ กับแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์เมืองคงค่ะหวยลาววันนี้นะคะเฮ้งๆปังๆกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดติดตามสำนักใดนะคะ อ่าชื่นชอบนะคะ พระอาจารย์เมืองคงนะคะ วันที่สิบสองนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะเด้อทางเขาบ้านอยู่ปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะคะ อ่าเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปในไลน์นะคะ แอดเข้าไปนะคะ เป็นลิงก์ค่ะจิ้มเข้าไปเลยนะคะ มันจะเด้งขึ้นในไลน์เลยนะคะเนาะ เป็นลิงก์นะคะ ปักหมุดให้นะคะ แต่คอมเมนต์นะคะเด้อ ไปรวยด้วยกันกับบ้านเศรษฐีค่ะ อ่าแล้วก็หนึ่งห้านะคะ อันนี้ของพระอาจารย์เมืองคงนะคะ เน้นไปที่เก้าสามนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้านะคะอ่าเน้นให้สองหางนะคะ ของพระอาจารย์เมืองคงเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอค่ะลาวพัฒนาเด้อค่ะบ่แม่นหวยไทยเด้อนะคะมื้อนี้เจอกันลาวพัฒนาค่ะ อ่าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เจอกันกับทางช่องภูผาชาแนลนะคะอ่ะสำนักต่อไปนะคะ เป็นของ อ่าปู่ซุ่มเงียบเนาะอ่า ใช่ละนะคะ เดี๋ยวฉบาเรือนหาคุณนะคะ เพราะว่าคุยกับปูเมื่อคืนนี่คุย โดนนะคะเนาะ อ่า ปูซุ่มเงียบ วันที่สิบสองนะคะเมื่อนี้สรุปทุกสำนักเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดบ่ทันเขามาใหม่อาจแจ้งได้นะคะ เดี๋ยว อ่าทวนตัวเลขให้อีกรอบนึงนะคะเนาะ เดี๋ยวทวนตัวเลขให้อีกรอบนึงค่ะ หกสามแล้วก็หกแปดนะคะ ตัวกัน ตัวกันก็คือเก้าหกนะคะ อ่ะฟันฟันวิ่งลูดไปที่หกเลยนะคะ ปูฟันหกตัวเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ ฟันไปที่หกเลยนะคะ ขีดให้มันเบิ่งงามๆก่อนค่ะจักหน่อย อันนี้กันไปที่เก้าหกนะคะ ตัวที่ปูเน้นก็คือ ตัวนี้ค่ะ นะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ ท่านมอนอค่ะผู้ใดบ่ท่านนะคะ ขอเลขวิ่งตัวเดียวชอบวิ่ง อ่าจัดไปของปูสุมหยับเด้อค่ะเด้อเลขวิ่งนะคะ จัดไปนะคะ เพราะว่าปูให้ ให้เฉพาะอ่าวิ่งลูดนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ คือของ ปูโคราชนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวเด้อค่ะ อ่ะโอเคค่ะบ่ท่านสำนักใดนะคะมื้อนี้ปูสี่ศูนย์บ่ได้ส่งมาให้มีของปู่ส้มเงียบพระอาจารย์เมืองคงปู่โคราชแล้วก็ของพ่อกล้วย ของเซียนอ่อนจันทร์นะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้เนาะอ่ะบ่ท่านสำนักใดฉบับขออนุญาตทวนนะคะเด้อขออนุญาตทวนเพราะว่าเดี๋ยว คุณพ่อคุณแม่เขามารับชมบ่เห็นกันทั่วถึงเนาะอ่ะขออนุญาตทวนตัวเลขนะคะ อ่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยที่เขามารับชมในตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอ่ะทางเขาบานปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะคะเอาแคปหน้าจอค่ะของปูสุเงียบและของพระอาจารย์เมืองคงด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อ่าไปกันต่อเด้อค่ะเด้อไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ อ่าของปูโคราชค่ะ และของพระอาจารย์เมืองคงแคปหน้าจอค่ะ อ่าแคปหน้าจอเลยนะคะเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ อ่าชัดเจนบ่คะแนวทางตัวเลขชัดเจนบ่นะคะ อ่าแคปหน้าจอแล้วเนาะอ่าไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาเด้อค่ะบ่แม่นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ เบิ่งวันที่ให้ชัดเจนนะคะอ่าของเซียนอ่อนจันทร์กับของปู่โคราชค่ะ ของเซียนอ่อนจันทร์กับของปู่โคราชค่ะ อ่ามาจอบพิจารณาเบิ่งค่ะบ่มักปล่อยผ่านได้เลยเด้อค่ะเด้อ แนวทางนะคะ ของปู่โคราชของเซียนอ่อนจันทร์ค่ะ ไปกันต่อเด้อค่ะเด้อ อ่าแนวทางของพ่อกล้วยค่ะ แนวทางของพ่อกล้วยกับของอาเซียนอ่อนจันทร์นะคะ ได้กันครบทุกสำนักมาเนาะค่ะอ่าผู้เขามาติดตามรับชมไหมนะคะบ่ท่านแจ้งได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าจะรอเบิ่งจบไลฟ์ก็ได้นะคะย้อนดูคลิปได้นะคะเนาะย้อนเบิ่งไลฟ์ได้ นะคะ แล้วก็สำหรับ อ่าผู้ใดอยากเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ เขาไปเฮงไปรวยกับบ้านเศรษฐีนะคะก็ อ่าปักหมุดนะคะใต้คอมเมนต์ปักหมุดลิงก์ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าไปจิ้มลิงก์แล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะเนาะ อ่ะนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็จะขออ่าจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าเด้อค่ะจังใดก็ให้สุขหมานให้ร่ำให้รวยกันสุกุสุขคนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ